ไอดีไม่ดูกล้องเลย
น้องมดว่าจะมาเดือนพฤศจิก มดบอกว่ามดดู
พี่ถ่ายหัวหน้า มาแม่หันแม่
ถ่ายรูปอยู่นะ
เอาก่อนก่อน
นี่ก็เป็นการตักบาตรเทโวโรหณะนะครับ
ใช่มันหรอ
โอ้ยสวัสดีครับไทย วันนี้ทางจังหวัดนครพนมนะครับก็ โดยเทศบาลเมืองนครพนมครับก็ทำบุญตักบาตร เทโวโรหณะนะครับตรงบริเวณลานพญาศรีสัตนคราชนะครับพิธีก็ เริ่มตั้งแต่ หกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นมานะครับ มีพี่น้องประชาชนร่วมทำบุญกัน ถือว่า เป็นจำนวนมากนะครับ ทั้งพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวนะครับที่มา เที่ยวนครพนมนะครับ ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ
ไม่ได้หนิงต้องนอนต้องต้องแนวนอน
อย่างนี้เนาะ เราก็ได้มันนักเนาะ
ครับก็เป็นบรรยากาศการทำบุญออกพรรษาที่ เทศบาลเมืองนครพนมนะครับโดยวันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด นครพนมนายไกรสอนกองฉลานะครับท่าน ได้เดินทางมาเป็นประธาน ฝ่ายฆราวาสในการทำบุญตักบาตร ตอนนี้ครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่นะครับยังไม่ได้ทันไป
รูปค่ะหนึ่งสองสามค่ะ